เรียนมาไหม
รถบ่เตียงบ่ได้
จำรถบ่เตียงบ่ได้ รถบ่ลีจำได้บ่
จำได้หรอบาลี
อ
รถืรถบ่จึงมีขี้ตุ่ม
ม รถบ่เตียงมีกี่ตมรถ
ชีวาพวกตาบี
บ่รถอันบ่ลีได้ใช่มีกี่ตมบ่
บ่มี
บ่ม
บ่มี
หักมันบุก
ฮะ
มันมันคุกข้างหนึ่ง
บ้าเราหากเรื่องชื่อนี่
จำแล้ว มันตั้งข้างหนึ่ง
จำผิดมาจ้ารถไอ้ลีห่างชื่อไหมนี่
บ่มันตั้งข้างหักมันไปข้างหนึ่ง
ว่าแท้
เบาลี่มาอะไรบ้าน
คัน บ่อืมจังว่าเออเพิ่นว่าจังไดล่ะ
คนที่ชื่อแห่ชื่อชายชื่อปูนชื่ออันบอกมาให้สองพันสองพันหาผมว่าผมจะมาให้ก่อเองแบบว่า
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าก็เป็นบ่
เพิ่นว่าคันป้าแบบนี้แม่นแล้ว
อื
คันป้าแบบนี้แล้วมันบ่ดำเนินเพิ่นว่าบ่าวอันนั้นก็มาได้น้องอ้ายก็มาอ้าอ้ายน่ะไปก่อนอ้ายน่ะออก
ม แม่น อ่าโทมันบ่ฮ้อนบ่พากันไปดม <laughs> เออช้ากันนะฮะผู้นั้นคักเอาหัวหมุนเข้าไป มันเป็นจังไดนี่ฮะ
จะในมากเอาหัวรถไต
เดี๋ยวหน่อยมาหัวรถเอ้ยคักบัดเอาพากันสบายดีก่อนไว้ไว้
สบายดี
โดยเอาสวัสดีผู้นั้นสบายดีมึงเด้อแหมบาดนี้มาอยู่ลาวโดนละบาดนี้บ่บ่จักแล้วบาดนี้บ่จักฮอดเว่าสวัสดีบาดนี้สิเป็นสบายดีเอาสบายดีบ้างซั่นหืม
เรียกไปเลยลงมา
เอาไปลงมาไผก็
บอกเก้าอี้
เบาเวียดโอ้เบาเวียดเราบ่ได้มามื้อนี้
เราหลินเมืองไทย
เออเมื่อวานนี่ผู้ใดมาหาวานนี่
เบาเตียงจะบาลี
เบาเตียงกับเบาลี่เอ
เขา
แม่
า
จำรถบ่เตียงบ่ได้
ก็เรียนมาไหม
จำรถเบาเตียงบ่ได้ รถเบาลี่จำได้บ่
จำได้หรอบาลี
อื
รถรถบ่จึงมีขี้ตุ่ม
ม รถเบาเตียงมีกี่ตมรถ
ชีวาพวกตาบี
บ่รถอันเบาลี่ได้ใช่มีกี่ตมบ่
บ่มี
บ่ม
บ่มี
หักมันบุก
ฮะ
มันมันคุกข้างหนึ่ง
บ้าเราหากเรื่องชื่อนี่
จำแล้ว มันตั้งข้างหนึ่ง
จำผิดมาจ้ารถไอ้ลี่ห่างชื่อไหมนี่
บ่มันตั้งข้างหักมันไปข้างหนึ่งนะ
คันสีหยัง
คันสีขาว
เมื่อวานนี่
เลยเอามา
ตำพี
บ่แม่นมันแตกเลยสิชื่อบ่บ่แม่นนินบ่
บ่มันคุกออกเลย
มันคุกเลย
เลย
เอาแล้วรถเราไปเป็นหยังรถเรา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 ว่ามันเป็นหยัง
แล้วเขาทำอะไรรถเจ้ามันเป็นอย่างแล้วว่าตั้มละคุ
ตามหัวโอ้เนาะเอาเอาสาสาแม่นอลีก็อ่าจะได้เดี๋ยวที่เข้าเบิ่งกันในคลิปเราเนาะเพราะว่าอ้ายอ้ายกับบ่ทันเห็นบ่ได้เว้าตัวอ้ายติ
บ่เลยว่าจะ
เอ อ
มันตั้มเลยนี่
อืมอืมอืมเอาเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละ
ตั้ม ตั้มละคุแล้วอะ
ถ้าได้เป้เพหน่อยนึงก็อ่าเสียเงินเสียคำบ่แม่นดีของถูกๆได้พี่น้องเนาะก็จ้างหน้าเพิ่นนี่ก็เท่าใด
เปื้อนรถกระเปื้อน
จำ ของดีๆในราคา
ตาย
เท่าใดบ่แต่ว่า
เปื้อนเลยบ่ต เราไปเหยียบขี้งัว
แต่ว่าจากที่บอต้าเคยถามคร่าวๆนั่นประมาณหาหกพันนี่แหละพี่น้องเนาะกระจังนะแต่ว่าบ่แม่นเล็กนะ
ไม่เหยียบขี้งัว บ่ บ่ตาเมื่อวานจะไปจะพาจะไปยิงหนู
โอ้ไปกับบ่เวียดเนาะไปกับบ่เวียดอ่าเมื่อวานนี้บอลี่เพิ่นมาบอกข่าวดีบ่
เลย
โอ้ให้ผู้สาวลูกหลบเลยเนาะ
ใช้ผู้สาวก็เจ้าหั้นแหละรูปไปไวอยู่อ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังไดบัดนี้เรื่องเฮือน
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าแล้ว
ให้พ่อให้แล้วบ่บ่เตียงมาเว้าไอ้แต่บ่เตียงมาเว้ายังลืมเลย
เจ้าเจ้าแล้ว
เออลืมได้ไปซะไปไปไปเฮือนผู้ไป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 เออเบิ่งเบิ่งเอานมให้ก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะมีแต่เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยมาตอดมื้อใดก็ได้มีแต่มหาเล็กอ่ะเอออ่าเช็ดบัดนี้เช็ดบัดนี้เออไปบ่พ่อกินกันได้ขนมไปอ่า
จะขึ้นโต๊ะถ่ายหมดนะมาถ่ายรูปจมตีน
เออจะตีละภาคแล้ว ใช้เงินพอจะไปแล้วหาเงินนะ
ยัง
เอ้าใช้คือว่าจะไปทำงานอีกอะเออบ่ได้ไปบัดนี้เนาะอืมอืมอืม
ไม่ได้มาบ่
บ่บ่ได้มา <laughs> เอาพี่น้องเนาะจังใดกาทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนํเด้อพี่น้องเด้อเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาเฮือนน้องบุญทวีเพิ่นพี่น้องเลยเอาน้องบุญทวีเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นมื้อนี้อันนั้นล่ะชื่อนมเด้อเด้ออ่าชื่อนมทางใดทางใดฮะโอ้โอ้โอ้ยเนาะเด้อสวัสดี
สบายดี
โอ้ยผมมีบนโทษน้องแดด
กูแล้วไปห่มข้อเอาเลยฮะนี่ไปซะ
โอ้ยใช่ใช่ผมพ่อก็ใช้เตียงมาแหละ
ก็ห้ามไปแล้วเหยปะ
อืม
เบา
บ่แล้วชาวบ้านเจ้าสินั่งนี่กันอยู่นี่เลย
บ่แล้วนั่งมันหอนปะ
ฝนตก โอ้ตกแห้งแต่บ่อย
แม่งชอดนี่ได้ได้บ่เลยฝนตก
เออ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 
นี่แล้วแหละ จงไว้จะไว้ตอนเจ้าเลย
โอ้ยยังจงอยู่เนาะ
แซ่บเลยเจ้าชีเบิ้ง
ใช่มาชิมเบิ่งใช่ใช่ว่า
ไปไปเอาเตียงเขาห่มข้อพอแล้ว
นี่ก็ไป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 ชิมอยู่โฮม
มันแดด
ผู้ไปไปอ่าหามเจ้าหามได้บ่บ่ได้ดอกเฮาหามได้บ่ได้บ่ได้บ่เอาพี่น้องเนาะกล้องก็ได้ไอ้าย
ก็หา
เออ เจ้าหามบ่ได้ดอกเจ้า
เอาเนี่ย
หามได้เพิ่นว่าเนาะเออเมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่ทางนี้กันเนาะ
แม่ตกหาบ่แห้งมันล่ม
เออ
ก็ล่มแรงครับ
เออจักว่าได้
ล่มแรงแล้วมันบ่ได้หามา
ผู้หนักดิป่านนั้นน้องอันสายฟ้าแลบเพิ่นสิเบิ่งเบิ่งเฮาเฮาสิกนขอดมาทางนี้
ไปไป
เออได้
ไปไปลงไปมันแดดนะครับ
ทางนั้นได้ โอเคใช่ไปใช่
เอามามาทีเอา
พอเราเห็นอันนี้ข้างนี้นะบาดนี้เออพี่น้องเนาะ
อย่างอ่ะ
โอ้น้ำก๊อกกระเทพื้นบาทนี่แจ๋วแจ๋ว
ถอดเกิบเขาเลยแบบนี้
ถอดเกือบเข้าเลยนี่นะเออคักคัก
บ้า
ฟ้าโชมันมันกับไข่อยู่ป่ะนี่
ไป
เออ
กินแล้วแล้วจะคอยได้กินของมึง
โอ้กินทุกมื้อ
เออ มามาสาซีมันก่อน มัน มันจะคืออันกับแมงนาอยู่บ่รสชาติมัน
มือกัน
มันก็แซ่บกว่าที่เรา
อืม
แซ่บด้วย
แหวนก็ได้ประมาณ
กิน
อืม
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าหมอนี่นี่จังไงปะไข่มันน่ะเนาะ
ครับ
มันมันบ่คือแบบ มันกินซ้อนบ่แม่นมันบ่คือแมงจีนาย
ครับ
มันบ่คือไม่กินได้นะ
ก็ต้องหน้ามันก่อนนะครับจะต่อ
ฮะ
ก็ถึงหน้ามันน่ะ
มันต่อยามใดบัดยามนี้บ่
ง่าย
นายก็ต้องให้หน้าฝน
อย่าไป
อ่อยๆอ่อย
อืม
นั่งอย่าไปอย่าไป
ๆจะได้ดี
อันที่รอเลยเดือนสิบเอ็ดหมดแล้ว
เดือนสิบเอ็ดก็มันร้องปุ๊บนี่ก็ครับเราก็ต่อเอา
ติด เอาติดจิรอก็ลองอันแบบต่ออีก
ต่อเอาต่อ
มันมาบ่
มา
มาคือกัน
เอาแล้วสร้างว่าแท้
เบาลี่มาเลยบ้าน
บ่
ครับ
อืมจังว่าเออเพิ่นว่าจังไดล่ะ
คนที่ชื่อแห่ชื่อชาชื่อชื่อปูนชื่ออันบอกมาให้ช่องพันช่องพันหาเพิ่นว่าเพิ่นจะมาให้ก่อเอง
ออกมาให้ ก่อเอง
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าก็เป็นบ่
เพิ่นว่าคันป้าแบบนี้แม่นแล้วเป็นคันื
อ ม
ก่อเองฉาบเอง
ป้าแบบนี้แล้วมันบ่ดำเนินเพิ่นว่าบ่าวอันนั้นก็มาได้น้องอ้ายก็มาอ้าอ้ายน่ะไปก่อนอ้ายน่ะ
ก่อเองฉาบเองเป็นเบิด
แม่น
ออกเมื่ออะไรก็กลับแล้วพอน้องมาบัด
คือเฮาเว้าแล้วถ้าว่ามันแนวนี้มันก็มากะเฮาผู้มากะจักสิมาแนวใดสินะ
เตียง โดย
เองว่ามาก็เออเนาะเห็นเวียกเฮ็ดงานบางที
แม่น
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นจุมเจ้าเฮ็ดอยู่บางทีเพิ่นอยากสมทบเข้ามาก็มีสินะ นี่แหละครับเฮาต้องเยิงอยู่แหละกะเพิ่นก็จักสิช่วยพูดใดจักสิ
เขาต้องยังอยู่เพิ่นก็บ่จักซอยแบบใดแม่
เอาแบบใดสินะ
เบาลี่แล้วสิชื่อเฮสิทรายมาให้กับปูน
มันคือว่าเป็นจะตัง
แล้วก็ดินดินบล็อกนั่นเราเอาช่องช่องพันหาพ่อ
ฮะ เออ
คือว่าก็มาอีกแล้ว
บ่เราอะ
อืมบ่พอเฮาก็จังว่าไหมเนาะ
และ และบ่พ่อจังว่าไหมเราว่าเลยเรานั้นสิให้มาก่อเองบ่จ้างสร้างเราว่าเงินยังบ่หลายงบยังบ่หลายงบยังหมื่นช่องเราว่า
กินเนี่ย ขอกินเลยเออ
อื
แล้วก็ว่าเราว่าว่าเป็น
ม
เราเคยเห็นได้อันนี้แล้วก็สิก่อเองนะ
เออ
ก่อเองเป็น
อยากกิน
ชม ปูนคันเขาชมปูนแล้วก็
เออเออ ขึ้นขอกขึ้นโค้งนี่เจ้าก็เป็นบ่
เป็น
เป็นหมด
เอ
เชื่อมเป็นเบิด
แล้วเราว่าดีดีว่าอ้ายว่าแล้วก่อนนี่จะว่ากันทันโค้งนั่นเราจังให้ราคา
อ เออแม่น
ก็ผม
ใหม่
แม่นแม่น
มีไฟนี่แหละไฟเชื่อมเนี่ยเอามีตู้มาเชื่อมเองที่
จะว่าไปอีก
เออเออแสดงว่าอ้ายเพิ่นได้เนาะ
เออ ครับ
ได้แล้วบ่ได้
ถ้าเจ้าอยู่ลาวถ้าเจ้าอยู่ลาวตลอดนี่เจ้าหาหมู่ผู้ที่เป็นช่างเนี่ยไปเข้ากลุ่มกันนี่
ได้อะไร
สุดยอดเลย
ก็ได้แล้วเงิน
ในงานเฮ็ดตลอด
ครับ
ลูกใหญ่นี่ก็เอาลูกไปน้ำแล้วก็แล้วแล้วบ่เอาหลายคนแล้วยันมันจังบ่ได้หลาย
อ่า
ได้มีรถคันหนึ่งอะพ่อหารับเหมา
เงิน อันมีรถคันหนึ่งแล้วไปเองได้แล้ว
แม่นเพราะว่าช่วงนี้นี่
มันมีทะเล้งไว้คันหนึ่ง
อันมีชาเล้งรถ
ผู้ใดเขาก็ โอ้อะไรก็เฮ็ดเฮือนอยู่แล้วสินะอ่าทุกคนมันต้องอยากมีเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่า
เบาลี่ว่าเฮ็ดได้สิได้อยู่จักเถื่อเอ้ยว่า
ชา
ไฟ
สิยังบ่แล้วอายุ
บ้านก็เดินเองเลย ไฟในภายก็ภายบ้านนี่เดินเองหมด
โอ้ได้บ่
ได้
เราเป็น
เพศภัยก็โอ
เดินเองหมด้
ฮะเนาะอันนี้ก็บ่ต้าก็บ่ฮู้ดอกสมมุติว่า
เลย
คือลักระยะนี่เนาะระยะทางนี่ ดึงขวบมาเฮือนนี่ สมมุติว่าเครื่องมืออยู่เจ้าเบิดนี่ประมาณเท่าจักพันเจ้าคิดค่ามือ นี่นี่นี่
อยู่ อยู่นี่ดึงมานี่ก็
อ่าอ่าอ่า
รวมแล้วก็ตกอยู่สองหมื่นกว่า
เอ
สอง
นี่
า
มือกว่ามันค่อยเล็ก
แล้วเวิร์ด
แล้วเบิด
ครับ
อ่าอ่า
ถ้าเราดึงมันก็ได้
เดินอยู่ในตัวเวิร์ด
แต่ว่าว่าพื้นว่าเราคันว่าเป็นเขาอีตาตุกเอาน้ำเพื่อคนละชีวิตละนะ
เออเออก็
มันก็กว่าแล้วสองหมื่น
แม่นอยู่ไสก็จากแพงอยู่เฮือนบ่ต้าก็
เออ เออ
สองหมื่นกับสองพัน
เออเออก็ธรรมดาเลยจ้ะ
เพิ่นอยากได้ อืมแต่ว่า
เออมันใกล้นี่แหละมันบอกไกล
ก็เดี๋ยวของเราเองหมดไง
เออ
เราซื้อมาเองหมดเลยสายอะไรอะไรทุก
อืม อืม
ใช่ยังกับของเองเนี่ยเราอะ
อย่าง พวกสะอัพพวกอะไรพวกตัวตัดไฟฟ้าฟ้าแลบปั๊บ
อืม
เบาเวียดบ่ได้มาบ่มึง
มันจะตัดเองเลย ตัด
อืม
เออมาแต่เจ้าผู้เดียว
เอาเวีย เอารีวิวของไพ่แซง
เพิ่นแวะบ้านเพิ่นบุญบั้งไฟ
เออ
บ้านเมียเพิ่นนี่นะ
มึงไพ่ยัง
เออ
ภาคลงเห็นลงไปนี่
อืม
มึงลงไพ่ยัง
เออ
เห็นไหม
บ่บตะ
อ๋อบุญบั้งไฟ
บ้านเนี่ยขาลงเห็น
อืม
อ่าบ้าน
บ้านหน้าบ่
เออแถวนั้นแหละแถวบ้านนา
เออบ้านหน้าบ่เออบ้านเมียเราอยู่หันเนาะ
แม่นเป็นแวนเลยบ่ได้ขึ้นมา นี่ก็ขึ้นมากระเทินนั่นขึ้นมาก็ขึ้นมานี่แล้วก็สิกลับลงไปคือกันนั่นแหละนี่ก็ได้
เออ
ขึ้นมาหาคนขี้ดื้อก่อนว่า
อืม
หานไปต้วยไปทางมานะฮันฮัน
นั่น
ขี้งัวบัดนี้
นั่น
ไหน
นั่นอืมนั่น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 
อ่
เออ
แอะแอะเปื้อนแล้วไปแล้วลูกไปล่าง
า
ไปเฮ้ย
เฮ้ยล่างล่างไปไป
บ้านกัน
บ่เป็นหยังดอกขี้งัวหั่น
มาละ
เออไปเร็ว
ไปล้าง
งัวอะไร
นั่นเอาผ้ามานะ
มัน ละ
อืม
ไปละแล้วผมขาด
เออ
คนขี้ดื้อเด้วานนี่บีบแกจะเพิ่นอยู่วานนี่แก๊กๆว่าขึ้นไปบ้านนาทมเมื่อวานนี่
อืมอืม
เป็นยิงหนุกบ่
ขึ้นไปหากินได้นก
คัดที่ดัง
ได้หนุกจะโต
ได้นกแน่ได้ปลาแน่ได้หวายแน่
เดี๋ยวตอน เดี๋ยวนกเนี่ยเดี๋ยวผมมารอนั่นอยู่แล้วผมจะ
อุ้ย
เขาจะเอาปืนมาไหม
ไปซื้อเอาข่ายมากลางต่อ
ไม่ใช่เกิบดิ
ต่อเอานกเขานกเอี้ยงนกเนี่ย ลงทีละแปดเก้าตัว
อืม
นกไก่นาพวกเนี่ย
แสดงว่าอ้ายเพิ่นก็มักหากินเนาะมักจับ
ไทย เนี่ยเนี่ยผมต่อเต็มนี่หมดเลยว่าอยู่ไทยนี่ผมก็จับมันแบบนี้แหละ จับ
ใส่เกิบใส่เกิบไปใส่เกิบ
พวกนกกระทา นกคุ้ม
โอ้นกนกกระทามีบ่
นกกระทานกคุ้มมาทีนึงอ่ะทีละเจ็ดแปดตัว
บอกขึ้นได้มันเปื้อน
เออ
เออ คืนคืนหนึ่งอ่ะ
ดึกอะไรกัน
ก็อยู่ไทยนะผมต่อ
โอ้แต่แต่อยู่ลาวนกกระทาหายากแล้วบ่ค่อยมี
หาอยาก
โอ้ไข่ไม่แข็งนี่ข้าวนี่นี่มันมาไข่เฉย
ชาวว่านกขุมนั่นมีนี่ดอนแท้นี่มีนี่ดอนแท้
เออ
เอาไหม
นกคุ้ม
เอา
เจ้าเฮ็ดได้ไดเอานกขุม
นะ
เจ้าเฮ็ดได้ไดเอานก
แล้วเอาด่างครับด่างด่างดัก
ๆเอานี่นี่นี่
ดัก ดักต่ำๆไว้
เอารถได้ใช่ไหม
เบาได้ย่านย่านเป็นไข่บง
ไข่อันใหญ่
เออ
เนอะ
เป็นไข่บงเลย
อืมนี่ไข่บุ้ง
จะเป็นไข่มันแข็ง
ไข่บงเพียกกับไข่ไม่แข็ง
ถือว่า ถือว่าอ้ายเรานี่ก็ครบทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก่อเฮือนก่อหยังแบบเฮ็ดให้เฮ็ดนาได้เบิด
ได้
ถือว่าโอ้ยอยู่ไทยก็
ได้
ได้ง่ายๆ
ได้
อ่าตะกี้บ่าวต้าอังคิดอยู่โอ้ยเราสิมาอยู่ได้จักเดือนเด้ว่าจังน้อยเราก็ว่าจากเมื่อเด้นี่ว่า
พ่อไข่แมงแดง
แต่ว่าแต่ว่าม่วนอยู่บ่อ้ายอยู่พี่กะ
ม้วน
ม่วนอยู่เนาะอ่าได้อยู่ได้อยู่ซั่นม่วนอยู่เพิ่นน่ะ
เรือมามันก็จะห้ามกัน
เพราะว่าอยู่พุ่นกับมันก็บ่ได้แตกต่างกันหลายแม่นบ่
อ๋อไม่แตกต่าง
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิเข้าไปในลึกในกรุงเทพเนาะ
เออ
โดย
เอา
เบ้อ
อยู่ไสก็เจ้าว่าอยู่อยู่แถวยโสบ่เจ้าว่า
โคละ
เอออยู่โคราช
โดย
เราก็หากินไปก่อน
อื
แบบที่แรกอยู่อยากไปหาป้าบางไปเห็นงานกับเขา
ม อ่าๆๆ
เมื่อได้บ่ได้ไปเห็นงานก็ไปหาป้า
เออ
งานอยู่บ่มี
แต่แต่ว่าสัตว์อยู่พุ่นกับอยู่พี่นี่อยู่พุ่นน่าสิหลายกว่าเป็น
ลาย
นกระเบิดเขาเข้าบ่ให้
นกเป็นหยังเนาะ
ลาย
ทำลายได้
นก
อืมอยู่พี่นั่นเป็นนกเขาเป็นโนเป็นนกขุมนกกระทานกอย่างนั้น จับหากินได้มันบ่แม่นสัตว์หวงห้าม
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวพานตัวพานตัวอีเห็นตัวมินตัวช้างน้ำนั่นน่ะมันเป็นสัตว์หวงห้ามเนาะหรือว่านกอย่างนกปากห่านบ่นก
บ่ได้อะไรกิน
แล้ว
ตัวใหญ่นั่น
เขาหวงอยู่ไทย
เอออยู่หวงกัน
หวง
กินดู
นกเขานกขุมนกช้างคือเจ้าว่ามานํนี่จับกินได้เนาะเพิ่นบ่ว่าหยังเนาะเพราะว่าอันนี้คือการดำรงชีวิตนะพี่น้องเนาะเฮาชาวบ้าน
ครับ โดย
เฮาเฮาก็หากินตามธรรมชาติที่สินะจักจั่นได้หลายบ่
หลาย
เอ
โอ้ถึงหน้ามันน่ะ
อ
ผมใส่ได้ทีนึงก็สี่โลห้าโล
อืม
สี่ห้าโล
บ่แต่ว่ามาเงิดเราต่อแมงกิโลนะหากเด้ <laughs> จิโลก็มาเดี๋ยวว่ามันอยู่
มาครับ
เดี๋ยวว่ามันห้องอยู่ฮู้ไผฮู้มันพุ่นน่ะ
เรื่องที่รอมาถ่าย
โดย
อืมมันมันไต่มาเข้ากระชามเลย
มาเลย มาเป็นแถวไต่มันเดินมาเป็นแถวเลยอ่ะ เดินลงเดินลงเลย
อื
กินทุกมื้อก็บ่อยากแหละ
ม
อืม
เด็ก
โยว่า
เห็นอยู่มื้อเลย
เอาว่าอยู่ตลาดกับมุงมุงห้าพันเนี่ย
เออ
เปิดเฮ็ดได้ถ้วยเนาะ
อืม
ได้บ่ห้าพันหรือว่าสิบ
โอ้ยถ้วยในหน่วยนึงถ้วยก็น้ำพริกอ่ะ
โอ้ แน่นอนไอ้หนึ่งสิบพัน
อืม
เต็มหน่วยก็ไม่เต็มถ้วยโอ้ยมีอยู่ก็ยี่สิบตัวเว้ยผมไปซื้อมากินแล้ว
สิบพัน
อ่า
เออเห็นเขาขายแล้วอะก็
ก็ใส่ใบมะกรูดน้ำเนาะใบมะกรูดน้ำโอ้มันก็หลาย
เออ เออ
อืมอืมอืมคักอยู่คักอยู่ ไปต่อตามแคมป์หนองคือสิแฮ่งคือสิหลายเนาะอันนี้แมงอันนี้มันมักอยู่ตามหนองเด้นี่
แม่นเลยน้องแบบคือของอ้ายคอยนะ
อ่า สมมติถึงก็หน้านาหัวมีข้าวกล้ากล้ากล้าถึงขนาดนี้นะนาเนี่ยอืม
อืม
หัวตอนนั้นก็ต่อก็แมงดาแล้ว
อ๋อ
มึงได้กับมาแล้วบัดนี้
แมงดา
แมงดาเปิดไพ่เอาแม่นบ่
เปิดไฟนี่เปิดแล้ว เราก็เปิดไฟเราก็ล่อไฟ เราก็เอาไฟ
ไปสิ
เสียง สีหัวสีเทาสูงสูงเลยล่อล่อ
แต่ว่าแมงดานี่บ่ต้องใช้เสียงบ่
ใช่
ฮะใช้ใช้ใช้เสียงกันบ่
อืม
เอ้า
ใต้เสียงเลย บินมาทีละสี่ทีละห้า
บ่ซุมเราเปิดเปิดเสียงแมงดาจังซี่บ่
ครับ
เอาเลย
ว่ามันถือตีนได้
แฮ่ง แฮ่งคักกว่าเด้
อ่า
เออเอาไปมาโลด
ก็มีหมด
เนาะเออตั้งผู้หากินอีหลีซั่น
ในโทรศัพท์
อ่า
บ่ตาว่าหากินอยู่แล้วแต่ว่าเสียงแมงดาบ่แมงกินรอบ่นี่บ่เคยพี่น้องเนาะ
เราไปเอาออกปีกมันแล้วบ่ได้เอาออก
อืม
อืม
เอ้า
สุคอยแล้วกินเลย
อืมโอ้ยมันก็คันคอแล้วเนาะแต่ว่าถ้าแมงนี่น่ะเคยล่ออยู่แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดอันนี้
โอ้ย
เปิดเสียงให้มันไต่มามันเดินก็หาจับเอา
บออันนี้นี่
มันลงในกะละมังแล้ว
ลงลงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราตักเอาอย่างเดียวแล้ว
บ่มีนะ
เราอะ
อ
เอือเราไม่ต้องไปจับต้องต้องไปทุบมัน
ม บ่ต้องไปหาอะไรเก็บเนาะ
อืออะไรเงี้ย
อยู่นี่ไหลเข้าไปจนเหมื่อย
อืม
เหนื่อย
มันมาแต่ละหาแต่ละหกอุ้ยแบบ
อืมอันนั้นอันนั้นกะมันได้หลายเราก็ตักเอาเนาะ
ในดีบุญทวีโอ้ยไปหานอนดีกว่า
อืม
ไปหานอนดีกว่าได้ป่ะบุญทวี
เมื่อคืนนี้ได้เท่านี้บ่
เออ อันนี้อวาน
อ
ใส่น้ำแข็งไว้
ื ม
เมื่อคืนเนี่ยมัน
เด้ คือนี่มันเป็นพรมเป็นลมมันบ่ได้
ฝนตก ลมแรงก็ลมพัดก็ไม่มา ก็ไม่ค่อยมา
อ๋อมันบินมาฮอดเนาะ
ก็ต้องลมนิ่ง
ไอตัวเดียว
เออ
ๆ ลมนิ่ง
ตัวเดียวกับมันลงเองมันมันว่า
เออๆๆ
น้องน้อง
ไปดอกบาดนี้สิมีเวียกเฮ็ดแล้วซะบาดนี้เนาะ
ๆเดี๋ยวช่วงช่วงนาหน่อย
เอา
มีน้ำจะช้ำๆหน่อย หัวต่อตอนนี้ต่อก็เสียงปู หัวปูนี่จะไต่ลงกระมังเนี่ย
มีฮอดเสียงกระปูอีก
มี
อ้าว
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ในโทรศัพท์มันมีเวิร์ดเราอะโหเราพิมพ์มาเลยเราเราจะเสียงอะไรเอาเสียงปู
มีมาแล้วก็
เราจะเอาเสียงอะไรอะเราพิมพ์เอา
กระปูมันก็มา
มา
เอาแหละ
ไม่กระโนนกับไม่กระโนนก็ได้
แมงขนูนก็มาอีกโอ้
มา
อันนี้มาจอดใบแก่แล้วมันบ่มี
อืม
สร้างว่าแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
มันใบใบอ่อนนะโอ้ยได้
ก็ปูเนี่ย ผมก็ไม่เคยไปขุด ปูอยู่ไทยนะ
อ่า
เออทีนี้นี่สมมติเราอยากได้เอาตัวเมีย
คือ
ก็มันมีเสียงตัวเมียอย่างเดียวเพราะว่าเราอยากเอาเอาเสียงตัวผู้ตัวเมียด้วย
อืม
แล้วมันจะมีอยู่ก็อยู่คนเดียวก็เดียวกันเลยสองตัวแล้วมันมาเป็นคู่เลย
อ่า
ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียล้วนไต่มา
อืม
เสียกระปูจะเสียไปนะ
บ่แบบ อืมเนาะเบิ่งหั่นมันห้องแบบได้เสียงกระปู
มันห้องแบบเดิม
แต่ว่าบ่มีเงินเด้อเครื่องนี่เบิ่งสิได้บ่
จะต้องมีเน็ต
เสียงปูเนาะ
อ่า
มีนิดอยู่บ่เครื่องนี่
ก็บอกเขาเขาก็ออกมาแล้วนะดินเราว่าเอาในโทรบอกในโทรศัพท์มันก็ยังออก
มีเสียงปูเสียงแมงดา
ครับ
เอ
มีเบิด
อ บัดไก่ป่าได้เจ้าเคยต่อบ่เคยเอาบ่
ต่อ เอา
เจ้าเจ้าเอาไก่นี่บ่ต่อ
อืมเอาก็เอาเสียงอย่างเดียวทำไมผมไม่เอาหรอกก็เอานี่แหละ
ข่อยไปวัดนี่หลายไก่ป่าน่ะ
ครับ
แต่บ่จักความสิเอามัน
โอ้ย เอาโทรศัพท์ต่อเอามาเลย
เออเราโทรศัพท์ต่อเลย
เอาเสียงต่อ
เออ
เปิดเสียงเอาเลย
เจอแล้วสิพี่น้องเนาะเจอเอ่อ
อืม
เจอคนอะ
หากเจ้าก็มาเอาแล้ว
เอ่อนักหากินแล้วบาดนี้
มาเอาเล่าได้ไป เจ้าเห็นมันลาย
เออ
เจ้าเอาหยังกันใส่มันจังสิเจ้าเอาหยัง
ฮะ
เอาเพียงจับไก่นะบอกมันมา
ดัง
เออเอาตะข่ายใช่เลย
แล้วก็ดังดังกลางเลย
เออ
เห็นไหมเราก็มีตะข่าย
จักว่าอยู่ไทยมันหลายเลยแบบมันลื่นคนแล้วมันบ่ย้านจักอยู่พี่มันแห่ได้ไกลอยู่พี่เห็นว่าอยู่ไทยมันหยังมันก็หลายใช่นะ สนใจเทียงปูกับเสียงแมงดาแล้วแหละบ่เคยได้ยิน เออ ว่าแต่นะเนาะอย่าอย่าสนทนาเรื่องนี้ก่อน ว่าแต่เรื่องอันเฮือนนั่นคือก่อนั่นสมมุติว่ามีแฮมีทรายมีปูนมีหยังแล้วบัดบานวงกบมาเด้จ้ะต้องมีบานวงกบก่อนละว่าจังก่อได้
เนี่ย
บ่ทอดใส่บ้านบ่ได้จังใส่
ใช่ก็เราก่อไปแค่ ถึงนั้นปุ๊บล้วนแล้วก็ปล่อยไว้
เออ กระจงไว้ปล่อย
โอ
จงไว้แล้วก็จ้งไว้แล้วก็
แล้วก็บอกเพิ่นว่าใส่บงกบบ่
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ไปล็อกอื่น
เออ
คันเพิ่นสิใส่เพิ่นก็ชื่อมาให้
เออ
เฮาก็ก่อไปกันมีบ่จง
บ่อ่าอันนี้คือบ่ต้าเว้าตามที่เคยเห็น
ได้
สร้างประเทศสินะ
ได้
เห็นเพิ่นตั้งวงกบแล้วก็ก่อสินะ
อ่า
แบบบ่ได้เฮาสิเฮ็ดประตูเฮาก็ใส่หั้นแหละ
อื ม
ใช่
ก็บอกบาวี
ได้ก็เราก็ก่อมาครึ่งเดียวครึ่งเดียวก็เหลือตอนนี้ก็จงไว้
เออเออ
ล็อกมันก็จงไว้
เออ
อ่า
แล้วเขาสิใส่ประตูอยู่ใส่เขากระจงแล้วเนาะ
จงไว้
อื
ก็แม่นความเราอะอ๋อแล้ว
ม อืม
ก็ต้องใส่บ้านประตูนะ
เอาแล้วขอเพียงมีแฮมีทรายมีบล็อกมีปูนนี่
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดได้เลยเนาะบ่หา
ได้เลย
ก็ได้ฮะ
แต่วงกบโอ
เลยเลย้
เก่งเก่งเก่งจ้ะ
เลยเนี่ยเห็นในปูนที่ของ
ว่า
เรือน่ะ
เรือ
อืม เออในนี่แหละเนาะมันก็โอเคถ้าเฮาสิปะไว้ชื่อมันก็
ของมันนอก เหลือก็เอามาเท
มันแข็ง
ใช่
แม่มันแข็งมันเป็นอันทิ่มมันเสียไปชื่อนะ
เลย
เราอะโอ้ยเอามาเทใส่นี่บ่อยมันเปื้อน
อืมอืมแม่นความลาวแหละมันยาก
มันเรืออะไรเลยนะแต่ว่าไม่จ๋าไปเทบ่กันเปื้อนอะไร
จุมาให้เพิ่นจะมามื้อนี้บ่
จักโบ
เออ
โอ้แต่ว่าเพิ่นมาแจ้งข่าวดีไว้ชื่อ
เออแล้วมาแจ้งบอกไว้แล้ว
แจ้งข่าวดีไว้เด้อเพิ่นว่า
เออ
เอาบ่ว่า
เงินที่เรือน้ำเฮานี่เอื้อยเฮาสิซื้อปูนซื้ออัน
อื ม
ใช่มาให้ชื่อบกบล็อกมาก่อเองว่ะ
เหลืออยู่12,000เนาะ
แม่นแล้วว่า
อ่าอยู่กับมือลอง
แล้วก็บอกผู้นี้ว่า อันบล็อกนั่นช่องพันนั่นหาพ่อพ่อว่าผู้นี้ว่าพ่อ
อ๋อ
ชองพันหาก็ชองพันหาร้อยก็
เออ ตัวนี้มันก็บ่อยากเป๊ะแน่แล้วเนาะอันบ่พอกะ
อันบ่พ่อก็จะว่าอีก
อืมอืม
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเพราะอะไร
กินรถนะ
กินเลย
อ้ายก็กินบ่เบิดดอก
เดี๋ยวก็ตอนแรงก็ไต่ไหม
ตอนแรกก็ไต่ใหม่
อืม เอาเลย หลายคนแซ่บ
เออ
อืมหลายคนแสบ
เพิ่นแสบ
พ่อใหญ่บ่ออกมาเลยพ่อใหญ่นี่อ
นอนแล้วละคายงู
ื ม
ออกมาเลย
คายงูแล้วแล้วก็บ่มาแล้วแล้วบ่
ตะกี้เรามาเลี้ยงงัวน้ำหนาเบิ่ง
เออเอาเรียกว่าน้ำก็มาหาร้านน้ำ
พ่อแม่ยังบ่อยู่เนาะ
เออ
เราเอาคักแล้วก่อนมันพื้นเราหลาย
คนแต่ขี้ก็พูดลายนั่นเลย
แล้วสอนพื้นนี่ป้า
พอแล้ว พอ
เซไป
พอคอยแล้วประคนไป
ตัวไข่ก็ไข่เนี่ย
หืม
ตัวไข่ก็ไข่เออ
อืม
ว่าพอคนนั้นประคนไปในตะกี้เราก็ไปหาชื่องัวชื่อควายแล่นเราก็ชื่อตะกี้ข้าวชื่อขอยยังหน่อยไปชื่อแล่นคายไปหาใส่เบ็ดกบมา
อืมอืม แมงกิชอน
มีวะฮะ
คายชื่อเขาให้ลูกกิน
ว่าแต่นี่มีไหมวะ
อ๋อ
เครื่องเห็ดเอง
ปานนั้นว่าย่านบ่เบิด
เออ
เห็นบ่บานแซ่บคัก
เออ
อืม อืม เออบ่ได้ดื้อแม่สิตีเด้ออ่า ไปบ่อ่าไปเล่นบุญบั้งไฟ
ไปบ่ไปเล่นโมไฟไป
ไปบ่
ไป
ขอแม่เงินแม่จ้ะ
กินมานี่
ไปแล้วบ่ได้มาส่งเด้อ
บ่ได้มีเงิน
กินมาบ่จ้า
ไปแล้ว บ่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไปกับเมื่อเฮือนเราเลยเหรอ
ไข่ไม่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอย่าพากันขึ้นเด้อต้นมันแข็งเด้อตกเด้อ
ลงด้วย
แฮงมักขึ้นครับ
เมื่อแล้วเราไปเป็นลูกแล้ว
ฮะมีแต่ว่าพุ่นแหละน้องพี่น้องถ้าเบิ่งทางเขาอ้ายเพิ่นเอาเครื่องมาให้แล้วก็
เออ
พ่อน้องบุญทวีเพิ่นสิลงมือเองบาดนี้ถือว่าเจ้าสิเฮ็ดจังห้องอ้าย
เนี่ยสามห้อง
อ่า
สามห้อง
สามห้องเอ
ก็สามห้องแล้วก็เห็น
อหนึ่งห้องโถงสามห้องนอน เออส่วนเฮือนครัวเฮือนอย่างเขาก็จังแยกมาต่างหากเนาะ
นี่ขี่มาเห็นบอลกล้องใช่เลย
เดี๋ยว
อ่าอ่าแยกมาเฮ็ดต่างหาก
ได้เงินมาเลยจะงามเลย
เฮ็ดทรงโมเดิร์น
ครับ
เชิงบูเด้อ
บ่ยากดอกอ้ายเพิ่นแฮงอ่ามาแต่ไทยพุ่น
โอ้ยมาแต่ได้จากเงินนี่จะได้เนี่ย
อ่า บ่อันสีมือหั้นนะ
เออ
เออ
เออเนาะเงินก็ค่อยเป็นค่อยไปแหล้วไผคือกันนั่นแหละเป็นจังไดฉันนั่น
จากยามได้แล้วเฮือดขัวก็ได้เอาตัวนอนก่อน
แม่นเอาตัวนอนก่อนเพราะว่า
ได้นอนก่อน
นี่ตัวดังไพ่กับตัวนอนเนี่ยนี่แหละ
อืม อยู่นี่มันกะจำหน้าพลมาหลีมันก็บ่ตอบโจทย์ดอกพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วแหละ
ได้ได้นอนตัวนี้แล้วก็เช้าตัวใดเห็นเฮือดไฟแล้ว
อ่า
บ่ยากดอกเอาตัวนอน
ว่ามันเตงเฮงอยู่พี่น้องเอ้ยมันเชบ่แล้วก็มันนี่
เออ
ไปนี่อ้ายสิได้เมื่อป้ายเด้อ
โดย
ห้า
เมื่อป้าแล้วบัดนี้เฮ้ย
โอ้ยแท้
ยันบ่ทันลาบซีด
เออ
<laughs> เมื่อนี่ก็บางทีก็สิสัตว์เข้าบ้านหน้าแพงแหละแต่มันบ่นี่ก็ได้พี่น้องเนาะ
ไปจงไว้
มาเบิ่งไพ่บ่
บ่ก็บ่ได้ตั้งว่ามาบุญมาของไฟดอก มาหาเจ้าดอกเพราะว่าบ่าวเวียดเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานำซื่อมื้อนี้
บ่จอบ
อืม
บ่าว่าจะไป
ฮะ
บ่า
อืม
ว่าจะไป
เออฮะ
ไปที่
อ่า
ที่ตัว
ว่าสิไปไปตีตัวที่ตัวแหล้วมันไกลเนาะไปมันชาติขึ้นมาส่งเล็กน้อย อืม ต้องพากินเด้อขนมเด้อกินแต่นมเอา
เออ
ไอแห้งแห้งอยู่หั่นโคน <laughs> สรุปงานน่ะแม่นบ่ได้ไปแล้วบ่บัดเนี้ย
ยังเลยก็รอเขาโทรมา
อ๋อแต่ว่า แต่ว่าถ้ามีเวียกเฮ็ดแล้วก็แม่นโจะ
โดย
ถ้าว่าบ่มีเวียกเฮ็ดก็แม่นแม่นไปงานพร้อมเอออืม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 เอานั่นนั่นแหละจะขอบใจหลายๆเนาะแมงซ้อนเพิ่นหาให้กินพี่น้องเอาสวัสดีเด้อฉัน
ได้ สบายดี
เออใหญ่ไว้ซอยพอเอ้อเนาะแดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ยอ่านี่เนาะเพิ่นเฮ็ดคักปานหยังบัดมุ่นนุ่มคึบยังจับแมงดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยฮะเนาะมีแต่ว่าบัดนี้ก็ทาง อ่าพอน้องบุญทวีเพิ่นสิจัดการเองว่าซั่นอ่าเพิ่นสิก่อเอง เพราะว่าทางไอายทางอายเราก็งบบ่หลายเนาะอ่าถ้าเราจ้างสร้างบัดค่าสร้างก็ฮอดเป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นพี่น้องเอ้ยนี่มีเงินคือเครื่องมาก่อเองสบายอ่าแดดแท้แดดว่า มาผู้เดียวพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาเวียดกับพาเมียหาแวะบ้านมื้อนี้เพราะว่ามีบุญประจำปีเรียกว่าบุญบั้งไฟเนาะบ้านสาววันพี่น้องเอ้ยอ่าเด้ออ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดทางปอต้าเองก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อหากว่าเว่าผิดพลาดประการใดก็อ่าขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้พบไปพ้อกับปอต้าในคลิปต่อไป หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้ทางบอต้าเป็นสะพานบุญให้ อยากมอบหมายให้บอต้าเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ยินดีสามารถติดต่ออ่ามาทางเพจทางไลน์ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย。